นี่ครับ นี่ครับผม ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม ฤดูใส่เบ็ดครับผม กะสิพาใส่เบ็ดแบบรัวๆ แหน่จักหน่อย หมายมื้อนี้ก็เป็นหนองหานครับผม ริมหนองหานน้ำท่วมครับ นี่ครับ หมายเป็นนาน้ำท่วมครับ เขาเจ้าสิดำนาต้องสูบน้ำออกจากตรงนี้ออกนะครับ ครับ น้ำท่วม ฝั่งนี้ยังท่วมหลายครับ นี่ ฝั่งนี้ไฮ่นาขาวเบิดครับผม เบิ่งครับ เฮาก็สิหาใส่นำนี่แหละ นำนาน้ำท่วมนี่ครับ สองฝั่งนี่แหละครับ เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อฮวกคือเก่าครับผม เหยื่อที่หาง่าย ใส่ง่ายครับผม นี่ครับ เหยื่อฮวก เบ็ดกะ 50 หลังครับผม แนวแก้เฮากะพร้อมครับผม แนวเฮ็ดนำปู ฝาถ้าได้เปิด <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดนำปูเนี่ยจักหน่อยครับ มื้อนี้ลืมขาตั้งกล้องมาครับผม ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากิน มันๆ เด้อ ได้ปลาไปอยากไปกิน ปกปักรักษา อยู่ในตื้อในท่วง ขอให้มันๆ มันๆ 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 ครับผม <laughs> เฮ็ดนำปูแล้ว รับเศษปูจักหน่อยครับผม เพื่อปูเพิ่นให้หมานครับ จวดมันจวดครับผม ไป เดี๋ยวขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนครับ มื้อนี้ลืมขาตั้งกล้องครับมื้อนี้ ทำการใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม 14 15 ครับผม เดี๋ยวเราสิไปนั่งพักจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เซาเมื่อยจักหน่อย จั่งสิพาลงไปยามครับผม เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์แล้วมื้อนี้น่าจะบ่ค่อยหมานครับผม ปลาสีเงียบๆ บ่มีเสียงปลาบ่อนปลาสวบเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งพักจักหน่อย จั่งลงมายามครับ เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับผม รอบแรก <laughs> จักสิหมานบ่บุครับ มื้อนี้มีความรู้สึกว่าปลาบ่ค่อยบ่อนปานใดครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงปลาสวบปานใด ประเดิมหลังแรกอยู่ตรงไหนวะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาเลยครับมื้อนี้ ลืม ออกมาฮอดหมายแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหา ถามหา เดี๋ยวเบิ่งหาขาตั้งกล้องบ่มี เดี๋ยวมือจับเอาครับผม ประเดิมหลังแรกว่ามันใส่ไว้แถวๆนี้ละ เดิมหลังแรก โอ้ เหยื่อเบิดครับผม นี่ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อครับ หลังแรกที่มีปลากินเบ็ดครับผม เมื่อกี้มันดิ้นค่อยๆ ปลาเข็งครับผม นี่ ปลาเข็งครับผม หลังที่สองที่มีปลากินเบ็ดครับผม ปลาเสื่อมครับ นี่ครับผม ปลาเสื่อมน้อยครับ <laughs> ผลงานยามเบ็ดรอบแรกครับผม ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง โอ้ ตาย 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 มื้อนี้หาความหมานบ่พ้อเลยครับ มื้อนี้ยามเบ็ดรอบแรก ได้ปลาสองตัวครับผม ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง เลือกหม่องผิดครับผม เลือกหม่องใส่ผิด โอ้ <laughs> บ่มีปลาเลย เหยื่อก็บ่หล่อนนะครับ ปลากินเบ็ดก็บ่มี นอกจากที่ติดสองหลังหั่น ปลาสิหล่อน เหยื่อหลังอื่นสิหล่อนอยู่หว่าง 10 หลังนี่แหละครับผม โอ้ มื้อนี้บ่มีปลาเลยครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวรอบนี้สิพักโดนแหน่จักหน่อยครับ อาจสิพักเป็น 30 นาที 40 นาทีจั่งสิไปยามครับผม คันไปยามรอบนี้ยังบ่มีปลา เหยื่อยังบ่หล่อนอยู่กะพุ้นละครับผม มื้อเช้าเทื่อเดียว <laughs> มื้อนี้ถือว่าเลือกหม่องผิดครับผม อ่ะ เดี๋ยวถ้าไปยามรอบสองครับ นั่งพักอยู่ประมาณ 30 นาทีครับผม ช่วงที่นั่งอยู่หั่นฟังเสียงปลาสวบปลานี่ก็บ่มีเสียงปลาสวบปลาบอดเลยเลยครับ <laughs> มื้อนี้น่าสิได้ยามสองรอบครับผม ยามรอบนี้แล้วบ่มีปลากะสิเมือครับผม ไปเบิ่งนำกัน ประเดิมหลังแรกอยู่แถวๆนี้ โอ้ย เสียดายแท้ มื้อนี้เลือกหม่องผิดครับผม เลือกหม่องผิดชีวิตเปลี่ยน ประเดิมหลังแรกกะเนี่ย นี่ครับ ขึ้นทั้งก่อเขาครับเบ็ด มีปลา มีฮอยปลากินแต่บ่ถืกครับ เอา เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ หลังแรกที่มีปลากินเบ็ดครับผม รอบสองเป็นปลาเข็งคือเก่าครับผม แต่ว่าตัวใหญ่แน่จักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ หลังที่สองที่มีปลากินเบ็ดครับผม อึ๊บ โอ้ย คือกันกับรอบแรกเลยครับ รอบแรกปลาเข็งแล้วก็ปลาเสื่อม รอบนี้ปลาเข็งกับปลาเสื่อมคือกันครับผม หลังที่สามที่มีปลากินเบ็ดครับผม รอบสอง เป็นปลาเข็งคือเก่า <laughs> หมานแต่ปลาเข็งบ่ว่ามื้อนี้ นี่ครับผม หมานแต่ปลาเข็งครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ หลังที่สี่ครับผม ของรอบสอง เป็นปลาเสื่อมครับผม ตัวบ่ใหญ่ หลังที่สี่ครับ ที่มีปลากินเบ็ดครับผม ปลาค่อน้อยครับ นี่ครับผม น้อยคักน้อยแน่ หลังที่หกครับผม ที่มีปลากินเบ็ด อึ๊บ อ้าว ดึงไปของหญ้าซะ ตายบาดนี่ ปลาเข็งใหญ่ครับผม เบิ่งครับ น่าจะส่ำ 3-4 นิ้วเลยครับ ปลาเข็งตัวนี้ นี่ครับ ใหญ่สุดเลยครับ ของมื้อนี้ตัวบักใหญ่เลย ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่แหละครับ ปลารอบแรกกับรอบสองได้ส่ำนี้แหละ <laughs> บ่หมานครับมื้อนี้ มื้อนี้กลับบ้านเร็วครับผม น่าสิประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ 4 ทุ่มครับผม มันนั่นปลาบ่ค่อยกินเบ็ดครับ พยายามรอบสองกะเหยื่อก็บ่ค่อยหล่อนครับ หล่อนกะหว่างเก้าหลัง 10 หลังนี่แหละ ได้ปลาจักโตวะ สี่โต ห้าโต ได้ปลาห้าหกโต มีแต่ตัวน้อยครับผม มื้อนี้บ่มีกำลังใจสิยามเบ็ดเลย เมื่อยครับผม <laughs> ปลามีแต่ปลาเข็ง ปลานี่ตัวน้อย เอ้า จั่งมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผม เพื่อพอได้ป่นครับผม ผลงานใส่เบ็ดคืนนี้ครับผม <laughs> ได้ส่ำนี้เลยครับ ต่างกันขนาดเลยกับงวดก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พามากู้เบ็ดครับ เมื่อคืนบ่หมานเลย ได้ปลา ปลา มีแต่ปลาน้อยครับผม ปลาน้อย ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย <laughs> ปลาเสื่อมครับผม ปลาค่อปลาดุกตัวงามบ่ได้เลยครับ มันบ่มีปลากินเบ็ดเลยไหม เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเฮาสิพามากู้ตอนเช้าครับ เมื่อคืนยามเบ็ดแค่สองรอบครับ ประเดิมหลังนี้นี่ มายาม มายามกู้เทื่อ หล่อนกู้เทื่อครับ อันนี้ก็หล่อนอีกครับผม มันบ่ถืก โอ้ บ่มีปลากินเบ็ดเลยวะ ขี้ร้ายแท้วะ ว้า เนี่ยครับ อุ้ย อันนี้มาหลังที่สองเจอปลาเสื่อมครับ นี่ครับผม หลังที่สองมีปลาเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ บ่มีปลากินเบ็ดอีหลีเด้อครับ นี่ครับนี่ ฮวกยังอยู่คือเก่าอยู่ จนฮอดแจ้งแล้ว นี่ ฝั่งนี้คือกันนะครับ นี่ ฮวกยังอยู่คือเก่าอยู่นี่ จนฮอดแจ้งแล้ว งงเลย บ่มีปลากินเบ็ดเข้ามานี่ หลังนี้มีปลากินครับ แต่ว่าตาย โอ้ ปลาตอง นี่ครับผม แต่ว่าตายโคโลครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม เบิ่งบรรยากาศ ฟ้ามืดครึ้มครับผม จักสิกู้เบ็ดแล้วบ่บุ <laughs> มืดครึ้มอย่างคักเลย พายุมาอีกแล้วครับ ทำการกู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ผลงานรอบเช้ากะไคแน่ พอได้ป่นครับผม บ่คือเมื่อคืน เมื่อคืนนี่คันยามแต่ละรอบได้ปลาส่ำนี้นี่กะสิยามอีกจักรอบหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ยามสองรอบ ได้ปลาน้อยเดียวครับผม <laughs> ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดครับ ก็เลยเมือนอนซะ มาถ่ายยามรอบเช้าเทื่อเดียวครับผม อ่ะ พอได้ป่นครับผม มื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผม สายแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ผลงานกู้เบ็ดรอบเช้าครับผม นี่แหละครับ ได้หลายกว่ายามมื้อคืนน้อยหนึ่ง <laughs> เอ้า พอได้แล้วคาบอยู่ครับ